สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ อยู่หน้างาน ห้าหมื่น คิวครับ ตอนนี้ ทีมงาน อามน้อยซอยยิก ร็อกกี้ที่ใส่จวดต้อมหมอความแล้วก็หมอตาลครับ วิ่งอยู่กับทีมงาน เอส เค สองร้อย Super X ครับ ล็อกทางนี้ ห้าหมื่น คิว ฝั่งนี้ ห้าหมื่น คิว แบ่งกันนี่คือแนวก้นครับ เห็นไหม มองเห็นหลักนั้นไหมนะ นั่นน่ะ หลักสองหลักนั่นน่ะ ตรงมาหาตัวผมครับ แล้วก็ มาข้างหลังครับ นี่ ที่จานชายยืนอยู่ครับเจ้าวาเลนไทน์ ตอนนี้คือผมวางแผน ให้จานชายเจาะก้นเลยครับ ให้จานชายเจาะแนวก้น ตัดยาวไปนี่ครับ เจาะแนวก้นไว้เลย เพื่อให้น้ำมันซับลงมานี่ครับ เจาะไว้เลยครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเปิด เปิดหน้าดินเปิดดินให้น้ำซับ ดินมันจะได้แห้งเร็วครับจะได้ทำงานง่าย นั้นก็เจาะชักร่องไว้หนึ่งสองสาม เจาะชักร่องไว้สามร่องแล้วครับฝั่งโน้นครับ ตอนนี้ จะตัดแนวก้นไปเลยครับ มาดูว่าดินเป็นยังไงบ้าง โยนเลยครับโยนขึ้นไปเลย <coughs> โอ้ เจอดินสมองแล้วพี่น้อง เฮ้ย โอ้ยตรงนี้เจอดินเหนียวเลยตัวนี้ แจ๋ว <coughs> เกาตรงนี้ลงอีกจานชายเดี๋ยวมันพังเนี่ย เกานี่ลงอีกนี่ ออกมานี่อีก หรือจะเปิดแค่นี้ไปก่อน เปิดเอาระดับไปเลยไหม เทศ เจ้าเตี้ยบันห้าสิบเซน ให้ชายเอาให้อาจารย์ชายเอาลงอีกครับ ถากถึงนี่เลยพี่นี่ อันเนี้ย ถากถึงนี่เลยนี่ ดินไม่ได้ไม่หักลงไป อันนี้แค่ เอามาเปิดงานก่อนเฉยๆครับสำหรับเจ้าวาเลนไทน์ครับ จริงๆแล้ว ตัวจริงเลยที่จะเอามาลงก็คือเจ้ายักษ์เขียวครับ คันที่จะเอามาลงงานนี้ตัวจริงเลยคือเจ้ายักษ์เขียวคืออาจารย์ชูครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ชู ติด ภารกิจงานอยู่ ทำฝาอยู่ที่บ้านกรวดนะครับ ผมก็เลย เอาเจ้าวาเลนไทน์มาเดินชักร่องไว้ก่อน ให้น้ำมันซับลงไปข้างล่างให้หมดเลย เดี๋ยวก็จะได้ย้ายเจ้ายักษ์เขียวมาครับ เก็บงานฝั่งนู้นเสร็จนะครับ โยนไปไกลๆเลยโยนไปไกลๆเลย เออละ โยนไปไกลๆเลย นั่นแหละโยนไปไกลงั้นแหละสุดแขนไปรอด ไม่ต้องมาทางนี้เยอะจานชายเดี๋ยวมันจะหัก สโลปไว้หน่อย โยนไปสุดแขนโลดเออนั่นแหละ ตรงนั้นไว้งั้นแหละจานชาย อย่าให้น้ำนั้นแตกลงมานะ เอาไว้งั้นแหละ เอาไว้เป็นพักอย่างนั้นแหละ ถ้าเราขุดตรงนั้นลงลึกปุ๊บมันจะหักลงมา มันต้องเว้นไว้เป็นพักหน่อย เว้นไว้ยังสามพักอ่ะพอดีเลยนะ ไหนเดี๋ยวมันจะหักลงมาลูกพี่ เว้นไว้เป็นพักหน่อย ตอนนี้ทีมงานรถดำพากันจอดกินข้าวแล้วครับ พักเที่ยงแล้ว เอาลงอีกจะหน่อยอาจารย์ ถือว่าทำงานก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปิดดูฝั่งนี้ก่อน มันจะมีสายหนึ่งรั่วอยู่ฝั่งนี้ไหม โอ้ จานชายเปิดปีกแล้วครับตอนนี้ คุณ เปิดปีกเลยครับ ระบายความร้อน <laughs> เปิดปีกระบายความร้อนครับโอ้ เอ๊ะอย่าไปใกล้น้ำนะบ่อน้ำนั่นนะ เดี๋ยวน้ำมันจะทะลักลงมา อย่าไปใกล้บ่อน้ำนั้น น่าจะลงไปอีกสัก สักห้าสิบเซนครับ จะได้ระดับ ลงอีกเด้อลูกพี่ โอ้ นั่นแหละ ลงอีกจังหน่อย เอ้ยถ้าได้บุงกีสองร้อยมาเนี่ยเอ้ย ตักเดียวรู้เรื่องเลย ถ้าเอาเจ้ายักษ์เขียวมานะ ผมว่า สองวันอ่ะ สองวันนู่นแหละ ทะลุเลยแหละครับสุดแดนเลยแหละสุดเขตเลยนะ จานชูมาเนี่ย สวย ลงอีกจังหน่อยเด้อ ก้นต้องขยับมานี่อีกได้นี่ นิดนึง ฝั่งนู้นไม่ต้องแล้วฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวดินมันจะหัก เดี๋ยวบอกจานชายกินข้าวก่อน เขาเรียกกินข้าวแล้ว กินข้าว กินข้าวเดี๋ยวผมขับรอ เดี๋ยวผมจะจะทำแนวไว้ให้
โชว์จะโชว์ฝีมือให้ดู
จะทำแนวไว้ให้
เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือให้ดู
ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมก็จะเอาอย่าง
ครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดู
<laughs> ครับผม
โอ้ยทำไมไม่ล้างกระจกดีๆหน่อยเนี่ย
ล้างแล้วไปมันก็กระเด็นใส่เหมือนเดิม
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม